สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลุกธรรมนำทาง ที่นี่เราจะนำเรื่องเล่าและคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเป็นแสงนำทางใจ ให้คุณก้าวข้ามความทุกข์ในชีวิต วันนี้เราจะพูดถึงหัวใจของพระพุทธศาสนา คืออริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ หนึ่ง ทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า การเกิดก็เป็นทุกข์ การแก่ การเจ็บ และการตายก็เป็นทุกข์ ในชีวิตจริง แม่ที่เจ็บปวดตอนคลอดลูกคือทุกข์ คนหนุ่มสาวที่เคยแข็งแรง แต่เมื่อแก่ชรา กลับทำไม่ได้เหมือนเดิม คือทุกข์ ครอบครัวที่ต้องพลัดพรากจากคนที่รัก คือทุกข์ หรือแม้แต่คนที่ทำงานหนัก แต่กลับถูกมองข้าม ก็เป็นทุกข์ การรู้ว่ามีทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้เราหมดหวัง แต่เพื่อให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต สอง สมุทัย พระองค์ตรัสว่า ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ เพราะใจที่อยากไม่สิ้นสุด จึงทำให้เราเจ็บปวด อยากได้สิ่งใหม่ๆ ทั้งที่ของเก่ายังใช้ได้ดี ก่อหนี้เพิ่ม ทุกข์ อยากมีตำแหน่งใหญ่ แต่ไม่ได้ดังใจ เกิดความอิจฉา ทุกข์ อยากลบอดีต อยากหนีจากความผิดพลาด ยิ่งหนี ใจก็ยิ่งเจ็บ ความอยากคือเชื้อไฟที่เผาใจให้ทุกข์ สาม นิโรธ พระองค์ตรัสว่า เมื่อดับตัณหา ทุกข์ก็ดับ นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เกิดขึ้นได้จริงกับใจของเรา คนทำงานที่เคยเครียด เพราะอยากได้คำชม แต่เมื่อเปลี่ยนใจ ทำเพื่อความสุขของการทำงานเอง ต่อให้หัวหน้าไม่ชม ใจก็สงบ หญิงสาวที่เจ็บจากความรัก แต่เมื่อยอมรับว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ใจก็ค่อยๆเบาขึ้น การดับทุกข์ไม่ได้หมายถึงการหนีปัญหา แต่หมายถึงการวางความอยากที่เกินจำเป็น สี่ มรรค พระองค์สอนหนทางดับทุกข์ไว้ชัดเจน นั่นคือ อริยมรรคมีองค์แปด หรือทางสายกลาง เห็นถูก เข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง คิดถูก เลิกคิดร้าย หันมาคิดเมตตา พูดถูก พูดความจริง พูดในสิ่งที่สร้างสรรค์ ทำถูก เลือกกระทำที่สุจริต เลี้ยงชีพถูก ทำอาชีพที่ไม่เบียดเบียนใคร เพียรถูก ละชั่ว ทำดีอย่างต่อเนื่อง มีสติ รู้ตัวในทุกอิริยาบถ มีสมาธิ ตั้งใจมั่น จิตใจสงบ นี่คือเส้นทางที่จะพาเราไปสู่ความดับทุกข์ อริยสัจสี่ คือ ความจริงของทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางแห่งความดับทุกข์ พระพุทธเจ้ามิได้สอนให้หนีทุกข์ แต่สอนให้เข้าใจทุกข์ เพราะเมื่อเราเข้าใจทุกข์แล้ว เราย่อมพบทางดับทุกข์ได้